มันจะบวกเรา
เฮ้ยโดนโดนโดน
โอเคพี่
อยู่ในบ้าน
ไม่นอนเลย
เฮ้ยก่อฟ้าเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
อยู่ข้างใน อะไรวะเนี่ย
สวยครับ ข้างล่างข้างล่าง จะไปไหนครับ โดนตด <laughs> เฮ้ยล้มล้มล้ม
บ้านนี้ มันเป็นตัวไหนนะ
มา
วะฮะ
ทีเดียวทีเดียว What the f
โดนโดนสวัสดีจ้า
เอ้า
นี่มาค้ำตัวนี้
ที่ข้างล่างเยอะมาก
วิโรทองเหรอ มาพี่มาเก็บของ นี่โลทอง
เอกแป๊บนะ
เฮ้ยมันตาย มีผีมีผี
แม็กนี่นี่
โอเค
กูเป็นผี
ผีผี มันเป็นผี
กลับไปแล้วดิถ้าอย่างนั้น
กูด้วย ตายหมด
มันชุบอยู่
สวยครับ
เฮ้ยมัน
เฮ้ย ก็แตกล้ม เดี๋ยวก่อนกล้า get away get away ด่วน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กล้าไม่ โอ้ยโอ้โหแม่งเอ่ย เย้
อ่ะพี่เริ่มจากชั้นล่าง เช็ดขี้พี่เอก
มันมาเหรออีกปะ
ลงบ้านแค่คนเดียว
ไม่ไหวแล้วเว้ย ฮ่า
เข้าแล้ว
ลุยหรือเปล่าลุยหรือเปล่า เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอ้า วัดต่อย เอาดิ เอาดิ ต่อย
เอ้าเดี๋ยว
มันกระโดดเข้าไปข้างในอ่ะ
ต่อย ต่อย
มันวืบเข้าไปข้างในอ่ะ
โอ้ย
ลงมา
เอา เชียร์แล้ว
เฮ้ย แอบอยู่นี่
สวยพี่สวยพี่
เฮ้ยจะตายสอง สวยครับ อ้อมอ้อม
Cooperative man in this world is a dead man. If you don't keep your mouth shut, you're gonna be
พี่บอต้าจะตาย สวย ขาดหนึ่ง
Bite my shit.
บอส zipline ไปหาฟิวได้ จัดการเอง ล้ม ขาดหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บ
เล่นมัน สิบเอ็ด เรียบร้อยโห
อ๋อยิงเข้าไปไม่ได้นี่หว่าเข้าไปต่อยกับเขาเปล่า หมาดิ ต้องหมาดิ
เอาไปแล้วหนึ่ง
เออโอเคโอเค พี่มาสู้แล้วพี่ผือข้างหลังเออ
ไปแล้วหนึ่ง
โอ้ย
เออเออ เออ
โอ้ย
พี่ผือระวัง
เฮ้ยข้างหลัง
เออ
กูคือ
เออ
King of the Monster กูบอกเลย มึงจะไปไหน
มันหนีมันหนี
มึงจะไปไหน
เฮ้ยมันอยู่
ต่อยมัน ต่อยมัน
เอาเด้
ต่อยมันอีกเออ ศอกเข่า
King of the Monster
เข่า
King of
เฮ้ยเราขัด
เข่า
the Monster
ขาขัดขา
เออ
เย้เก้